การกัวซาหน้า
ยกกระชับฝังเข็มทำให้เยาว์วัยแล้วก็คือนั่งรถจากฮ่องกงข้ามไปมาเก๊า
เพื่อไปหาคุณหมอคนนี้อ่ะลองนวดลองลองก่อนเผื่อไม่ได้อ่ะลองก่อนนะคะ
ให้พี่ดานวดให้อ่ะ
ไม่เอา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 
โอ้ ยืด
ยังไง
อันนี้เลยเป็นไร
เป็นโควิด
เป็นโควิด สบายมากเลยอะเอาจริงๆเขาบอกว่าเขาลงแรงต้องรู้สึกว่าต้องสบายอะ
คุณกดใจกดเจ กดกดใจหมูนะ
สวัสดีค่ะวันนี้แป้งนะคะมาดูแลตัวเองในแพทย์แบบฉบับแพทย์แผนจีนปกติแล้วเนี่ยแป้งก็ทานยาจีนคอยแบบช่วยเรื่องเลือดลมแล้วก็ช่วยเรื่องสุขภาพใช่ไหมที่นี่บังเอิญมีบริการอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นการกัวซาหน้า
ยกกระชับฝังเข็มทำให้เยาว์วัย
วันนี้ก็เลยจะมาลองบริการนี้นะคะแล้วก็พาเลอามาด้วยนี่แล้วก็มาเจอแพ็กเกจอันนี้คือเบบีเนี่ยก็สามารถดูแลด้วยแพทย์แผนจีนได้แล้วเมื่อกี้ก็คือถามคนนี้เจ้าของนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาให้ข้อมูลนิดนึงว่าแบบเด็กตั้งแต่กี่ขวบสามารถมาเจอหมอแม็กได้
ที่จริงเด็กตั้งแต่สองเดือน เพราะว่าบางทีมันจะมีแบบเข้าห้องน้ำยากก็คือสามารถมานวดกระตุ้นได้
เด็กตั้งแต่กี่ขวบทานยาจีนได้
ที่จริงเด็กทานยาจีนมันจะมีรสค่อนข้างขมเพราะฉะนั้นเราจะให้คุณแม่เป็นคนทานแล้วก็เป็นออกทางน้ำนม
เขามีอีกอันหนึ่งที่สนใจมากๆถ้าวันนี้มีเวลาคือฝังเข็มลดความอ้วนพนักงานที่นี่ลดไปละกิโล
หกนิ้ว
หกหกนิ้วคือเอว
หกนิ้วคือเอว
สรุปคนที่ดูคลิปนี้ไม่ได้สนใจกัวซาน่าแล้วนะสนใจฝังเข็มลดน้ำหนัก
แต่ว่าเวลาฝังเข็มอะค่ะมันต้องเข้ามาหาคุณหมอก่อนนะไม่ใช่ทุกคนฝังได้
ต้นแบบหมอ original ที่นี่มาจากประเทศจีนโดยตรงนะคะแป้งเคยบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปที่ฮ่องกง
แล้วก็คือนั่งรถจากฮ่องกงข้ามไปมาเก๊า
เพื่อไปหาคุณหมอคนนี้
อันนี้ที่จริงเป็นคลินิกที่สามของเราแต่ว่าเป็นคลินิกแรกที่ออกมาเปิดข้างนอกมาเก๊า
โอเคเดี๋ยวเราไปลองกัน
消风散呢有什么不用？消风散不。
ก็คือวันนี้เดี๋ยวพี่แป้งจะมีการรับยาจีนนะคะแล้วก็ฝังเข็มกัวซาหน้าในการช่วยในการยกกระชับใบหน้าได้
มันช่วยยังไงคะการกัวซากับการฝังเข็มทำไมมันถึงช่วยให้หน้ายกกระชับได้
การกัวซามันก็คือการดึงกล้ามเนื้อขึ้นมาค่ะส่วนการฝังเข็มเนี่ยมันจะมีเอ่อเหมือนกลไกในการแบบกระชับกล้ามเนื้อตรงบริเวณนั้นอยู่แล้วเหมือนเป็นการต้านแรงโน้มถ่วงขึ้นมาแล้วก็หลังทำอาจจะรู้สึกแบบเมื่อยๆหน้าเหมือนกับไม่ไม่ถึงขั้นเท่ากับฉีดโบท็อกซ์แต่ก็จะรู้สึกเมื่อยๆหน้าหน่อย
ต้องทำกี่รอบถึงจะยกกระชับคะ
ปกติก็จะเห็นผลในครั้งแรกนี่แหละค่ะแต่ว่ามันจะอยู่นานไหมก็คือไม่ไม่ได้นานเท่าขนาดนั้นก็อาจจะอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปลองดูว่าการกัวซาหน้ามันจะทำให้หน้าแป้งเด็กลงหรือเปล่าไปค่ะ และก็มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายโอ๊ยตายแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คือที่นี่เนี่ยนอกจากมาดูแลตัวเองแล้วเนี่ยยังเอาลูกมาเล่นได้ด้วยนะคะ เพราะว่าแป้งพามาทุกครั้งเลยอ่ะลองนวดลองลองก่อนเผื่อไม่ได้ ไม่เอาเหรอ พี่อลิสนวดไหม ไม่นวดเหรอ
พี่อลิสนวด
พี่อลิสนวดอ่ะลองก่อนนะคะ
ไม่เอาอ่ะ
ขออนุญาตค่ะพี่แป้งเดี๋ยว
เนี่ยนวดไหม
ยกศีรษะ
ให้พี่ดานวดให้
ไม่เอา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 
โอเคค่ะ เดี๋ยวแป้งขออนุญาตไปฝังเข็มแล้วก็กลัวกัวซานะคะตากล้องอย่าเป็นลมนะ
แล้วก่อนหน้านี้ที่พี่แป้งมาคือพี่แป้งมา consult ก่อนหรือว่ายังไง
คือก่อนหน้านี้ทุกครั้งที่มาก็ต้องเจอหมอ แล้วก็ต้อง consult ที่นี่ก็จะมีนวด
มีทำเล็บ มีฝังเข็มลดความอ้วน มีฝังเข็มกระชับหน้า มีกัวซาหน้า มี cupping ดูดของเสีย
ก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่แป้งจะมาที่นี่ และใช้บริการที่นี่ในการเสริมความงามนะคะ อันนี้เราฝังทั้งหมดกี่เข็มคะ
เออจริงๆแล้วเยอะอยู่ค่ะ คือขึ้นอยู่กับกรอบหน้าของแต่ละคนเลยเจ็บไหมคะพี่แป้ง
เหมือนมดกัดค่ะ แต่อยากขยับดีกว่า
เลอาทำอะไรคะ เลอานวดตัวเองเหรอ
แล้วเราก็คือฝังทิ้งไว้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง
อ่ะแล้วการที่ฝังทิ้งไว้นี่มันช่วยยังไงนะคะ
ทุกทุกที่ที่เข็มลงไปอะค่ะ ตามแผนจีนนะคะ มันจะมีเลือดแล้วก็ชี่มาเลี้ยงตรงบริเวณ ชี่คือพลังงานนะคะ มาเลี้ยงตรงบริเวณนั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เกิดการกระชับของกล้ามเนื้อเกิดขึ้นได้ทำให้เลือดมาเลี้ยงใบหน้าได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วเราก็แบบฝังเข็มย้อนแรงโน้มถ่วงด้วย
หมามีนวด มามีไก่ลูกให้ไก่มามีไก่ลูกให้ไก่มามีไก่ลูกให้ไก่นะ
พูดไม่ได้แป๊บนึง
หน้าผากจะช่วยเรื่องริ้วรอย
ทุกคนที่มาทำเนี่ยครับจำนวนเข็มมันเท่ากัน
ไม่เท่ากันค่ะ ขึ้นอยู่กับขนาด
ออกใบหน้า
ใช่ค่ะ
แล้วระหว่างที่ฝังเข็มครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราลุกนั่งได้ไหมหรือเราต้องนอน
ได้ค่ะ แต่ว่ามันก็อันตราย
มันจะ โอเคอ่ะนอน อืมตอนนี้เจ็บแน่เลยอืมเป็นผู้หญิงต้องอดทนครบแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยค่ะ
ไหนขอดูตัวเองหน่อยสิอุ้ยเหมือนมีหนวดเป็นเข็มเลย
เข็มแล้วก็กัวซาหน้ามันจะไม่ไม่บวมหรือระบมเลย
ไม่ค่ะ มันก็จะช่วยในการแบบดูดซึมพวกแบบครีมอะไรอย่างนี้ด้วย คือหมอก็ต้องพิจารณาว่าคนนี้ควรที่จะกัวซาก่อนหรือว่าหลัง
อ่าแล้วอย่างดูหน้าแป้งเนี่ยทำไมถึงคิดว่าให้กัวซาที่หลังคะ
เออเพราะว่าของพี่แป้งไม่ได้มีปัญหาเยอะมาก หมายถึงว่าถ้าเป็นมีปัญหาสิวอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องเลี่ยงเรื่องการกัวซา
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นผดเล็กๆยังยังไม่ต้องกังวลขนาดนั้น
เหมือนเคยได้ยินเหมือนกันว่าถ้าบางคนกัวซาแล้วทำผิดทำเองอ่ะบางทีสิวขึ้น
สิวขึ้นสิวขึ้นต้องดูด้วยว่าหนึ่งคือเรื่องของน้ำมันที่ใช้ ถ้าเกิดน้ำมันที่ใช้อุดตันก็อาจจะสิวขึ้นได้ สองก็คือดูในเรื่องของปกติแล้วทำบ่อยแค่ไหนหรือแรงแค่ไหน คือถ้าเกิดทำแรงมากๆอย่างอย่างวิธีนี้ค่ะ ที่จะทำให้ค่อนข้างแรงไม่สามารถทำได้ทุกวัน แต่ถ้ากัวซาเองที่บ้านเฉยๆแบบเบาๆอ่ะอันนั้นทำทุกวันได้
เจ็บไหมคะ
มันก็เหมือนมดกัดนะ แต่เอาจริงๆ เราเป็นผู้หญิงเราผ่านอะไรที่มันเจ็บกว่านี้มาเยอะ
แล้ว feel ของการฝังเข็มที่หน้ากับตอนที่พี่แป้งทำที่หลังทำอะไรมันต่างกันไหม
ตอนที่ทำที่หลังเหมือนมันฝังเพื่อกล้ามเนื้อเนาะ หน้ามันน่าจะน่ากลัวกว่าหลัง เพราะว่าหลังเรานอนคว่ำเราไม่เห็นเนาะ อย่างแป้งอย่างเงี้ย แป้งไม่ได้เป็นแป้งไม่ได้มีปัญหาเรื่องหน้าใหญ่ แต่แป้งมีปัญหาเรื่องตามอายุเนาะแรงโน้มถ่วงเราอยากได้ยกกระชับโบท็อกซ์มันช่วยให้หน้าเล็ก แล้วถ้าเกิดว่าแป้งอยากจะดึงหน้าเลยเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่มันแบบดูแบบยิ่งใหญ่เกินไป เพราะฉะนั้นเราทำแบบเนี้ยคือเป็นการ maintain แต่อันนี้มันธรรมชาติมันไม่ได้มีสารอะไรที่เข้าไปในในหน้าเรา คือตอนเนี้ยตัวเล็กข้างๆนี่คือแบบว่า กลัวไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่กลัวไม่กลัวอะไรเลยถามอะไรก็ไม่กลัวสักอย่าง
ให้กำลังใจแบบนี้หน่อย
อืม
เงียบๆนะ อยู่เงียบๆนะ โอเคไหมอืม
อ่าอ่าอ่าเกินเกินอ่า
เป็นโยคะที่เซ็กซี่มาก เออ
เอออีกท่าหนึ่งอีกท่าหนึ่งอีกท่าหนึ่งทำยังไงยกขาครึ่งอ่ะยังไง
ยืดตัว
เออ
เอออัน
ไป work center เอาแล้วกันนะ
อันนี้เลยเป็นไร
เป็นโควิด
เป็นโควิด
โควิด
ไปแตกแยก
คือจริงๆ ตอนแรกอ่ะก็คือจะให้เลอานวดด้วย แต่ว่าเลอาไม่ยอม เลอาอยากจะมาเล่นโยคะอยู่ตรงนี้ ก็ที่เนี่ยเขาก็มีนวดด้วยนะคะ ให้เด็กๆสำหรับเด็กที่แบบท้องผูกหรือว่าการขับถ่ายไม่ค่อยดี จริง ๆ แล้วอ่ะไม่ได้มีแค่นั้นนะ แต่ละอ่ะเราลุกขึ้นมาเดี๋ยวเห็นเหนียง จริงๆ แล้วมันไม่ได้มีแค่นั้น เพราะว่ามีลูกเพื่อนอายุประมาณแบบห้าหกขวบเนาะ แล้วก็คือเหมือนมีปัญหาเรื่องไอ เขาก็แมะแพทย์แผนจีนเหมือนกัน แล้วเขาก็กินยาจีน เพราะว่าบางทีเด็กเนี่ยเราไม่ได้อยากให้เขากินยาแพทย์แผนปัจจุบันเยอะ เพราะมันแบบมันสารเคมีเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามหาทางเลือกให้กับลูกที่เรารักนะคะ
โอเคนี้ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถอนเข็มนะคะ
ค่ะ
สอง
โห
เลือดสิกไหม
ไม่มีนะคะ
อืมตากล้องจะเป็นลมเลย
แต่ด้วย
อันนี้ฝังทั้งหมดกี่เข็มคะ ไม่ได้นับเลยใช่ไหม
ใช่ประมาณประมาณ สามสิบค่ะ
อืมที่นี่เขาคลีนหน้าดีมากเลยอ่ะ อันนี้แบบรู้สึกคลีนสะอาด ปกติคนมาทำทรีทเมนต์เกี่ยวกับหน้าทำอะไรเยอะที่สุดคะ
ก็เป็นฝังเข็มยกกระชับนี่แหละค่ะ กัวซาฝังเข็มยกกระชับ อย่างผดของพี่แป้งอะค่ะ มันเป็นผดที่เกิดจากกระเพาะที่มันเย็น แล้วก็ส่งผลให้เลือดเราไหลเวียนไม่ค่อยสะดวก แบบนี้ก็คือยังกัวซาได้ แต่ในกรณีคนที่เป็นผดแบบสิวอุดตันอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยแนะนำให้กัวซา
อื ม อืม
อันนี้จะเป็นน้ำมันที่ใช้สำหรับเอ่อนวดหน้าอยู่แล้วนะคะ เวลากัวซาค่ะต้องใช้น้ำมันอย่าใช้ครีมหรือว่าอะไรที่มันซึมง่าย ไม่งั้นเดี๋ยวจะระคายเคืองผิว
อืม แล้วหินที่ใช้กัวซาที่นี่คือ
เป็นหินคอส เป็นหิน
Rose Quartz สีชมพู
ใช่ค่ะ เป็นสีเขียว
อ๋อสีเขียว
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าคนที่ฉีดโบท็อกซ์อะไร
อืม
ใดๆก็คือมากัวได้ใช่ไหมคะกัวซา
กัวซาได้หลังจากฉีดโบท็อกซ์สองสัปดาห์ไปแล้ว คือที่เหตุผลที่ทำทุกวันด้วยตัวเองแรงขนาดนี้ไม่ได้เพราะว่าจริงๆมันก็เหมือนการเดรนน้ำเหลืองอะค่ะ ตอนนี้มันไม่เจ็บหรอกค่ะ แต่พอทำเสร็จมันจะรู้สึกไม่เมื่อยร้อนๆได้
อย่างนี้คือเดี๋ยวอีกนานไหมคะกว่าจะเห็นผล
จริงๆพอทำเสร็จก็ก็ก็จะรู้แล้วว่ามันมีการยกกระชับขึ้นรู้สึกแบบมันตึงขึ้น
ความรู้สึกเหรอคะสบายมากเลยอะเอาจริงๆเขาบอกว่าเขาลงแรงปังรู้สึกว่าปังสบายอะ
<chuckles>
อย่างเพื่อนปังที่ทำบ่อยๆคือคุณจรนะคะทำเองที่บ้านตลอดใกล้จะสามสิบเก้าแล้วก็คือก็หน้าเด็กแล้วฮีก็บอกว่าฮีไม่เคยฉีดโบท็อกซ์ไม่เคยฉีดฟิลเลอร์ไม่เคยฉีด exosome รีจูรันอะไรหน้าเด็กได้เพราะว่าแบบ กัวซาและบำรุงผิว บำรุงเยอะกว่าบำรุงเองที่บ้านอีก
โอ้
ความรู้สึกที่ได้ตอนนี้ refreshing มากๆเลยนะคะ รู้สึก ผิวชุ่มชื่นแน่นอน ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะที่มาทำหัตถการให้
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณอันวาเวลเนสให้ด้วยนะคะ สถานที่อยู่ที่อาคารเคียนหงวนชั้น แปด นะคะ เดี๋ยวเราขึ้น Instagram แล้วก็ขึ้น information ไว้ให้ ใครที่มาเนี่ยก็ดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้าทั้งภายนอกและภายใน มีพิลาทิสด้วยนะสำหรับ golfer หรือว่าสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่อง injury หรือว่าใครที่อยากจะเล่นเพื่อให้หุ่นดีขึ้น ก็คือเรียกว่าอยู่ที่เดียวจบครบทุกสิ่งอย่างนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ปังไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ เอาหัวลงไปที่พื้นเลยได้ไหมเท้าตรงๆเท้าตรงๆ ขาตรงๆ โอ้โยคะโยคะ โอ้ เก่งมาก ช่วยเลย
โอเคพอละเดี๋ยวเหนื่อย